สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวนะครับว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้มีการยิงขีปนาวุธอย่างน้อย53ลูกและอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนอีก47ลำโจมตีเป้าหมายที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานทั่วยูเครนขณะที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพยูเครนสามารถสกัดได้แค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองด้านข้อมูลจากกระทรวงพลังงานของยูเครนระบุนะครับว่าเป้าหมายการโจมตีของรัสเซียคือโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานในภูมิภาคโดเนตสก์ ดนิโปรเปตรอฟ คิโรโวกราส อิวานโนฟรานคีฟและซาปอริเซียหรือตั้งแต่ภาคตะวันออกไปจนถึงภาคตะวันตกซึ่งติดกับชายแดนของโปแลนด์นอกจากนี้นับเป็นครั้งที่6นะครับตั้งแต่กลางเดือนมีนาคม 2567 ซึ่งรัสเซียนั้นปฏิบัติการโจมตีทางทหารต่อโรงไฟฟ้าพลังความร้อนขนาดใหญ่ภาคตะวันตกของยูเครนอีกด้วยอีกด้านหนึ่งนั้นทางด้านอังเรเบลูซอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียกล่าวว่ากองทัพรัสเซียในยูเครนนั้นกำลังรุกคืบทางยุทธวิธีจากรอบทิศทางโดยเฉพาะในเดือนพฤษภาคม 2567 นั้นสามารถยึดฐานประจำการของอีกฝ่ายได้แล้วถึง 28 แห่งขณะเดียวกันนั้นนับตั้งแต่ต้นปีนี้กองทัพรัสเซียยึดพื้นที่ในยูเครนได้แล้ว 880 ตารางกิโลเมตรและกดดันให้กองทัพยูเครนต้องถอยร่นออกจากแนวรบในภูมิภาคคาคีฟที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนไปได้ประมาณ 9 กิโลเมตรด้วยกัน ในขณะที่ทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นได้กล่าวระหว่างการเดินทางเยือนสวีเดนเพื่อร่วมการประชุมสุดยอดยูเครนยุโรปเหนือที่กรุงสต็อกโฮล์มร่วมกับผู้นำสวีเดนไอซ์แลนด์เดนมาร์กนอร์เวย์เรียกร้องกลุ่มประเทศนอร์ดิกเพิ่มความสนับสนุนด้านอาวุธให้กับยูเครนโดยเฉพาะระบบป้องกันภัยทางอากาศและร่วมกันผลักดันให้รัสเซียนั้นสร้างสันติภาพนะครับขณะเดียวกันนั้นผู้นำยูเครนประณามที่รัสเซียใช้ยุทธวิธีสงครามลูกผสมกับกลุ่มประเทศบอลติกหลังเอสโตเนียกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมพรมแดนรัสเซียรื้อถอนทุ่นตามแนวแม่น้ำนาวาที่เป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างเอสโตเนียกับรัสเซียเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งนี้มีรายงานด้วยว่ารัสเซียนั้นเตรียมปรับเปลี่ยนเส้นแบ่งเขตแดนทางทะเลฝ่ายเดียวตามแนวทะเลบอลติกที่ติดกับฟินแลนด์และเอสโตเนียตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2568 อีกด้านหนึ่งนั้นทางด้านอังเลเบลูซอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็บอกว่ากองทัพรัสเซียนั้นกำลังดำเนินการในการรุกคืบแบบนี้เนี่ยอย่างต่อเนื่องด้วยกันนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับก็จะเห็นได้ว่าเวลานี้ทางด้านรัสเซียนั้นยังคงที่จะเดินหน้าในการโจมตียูเครนและก็ยังสามารถยึดพื้นที่ต่างๆเพิ่มเติมได้อย่างต่อเนื่องก็คงจะต้องดูนะครับว่ายูเครนนั้นจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไรแม้ว่าเวลานี้ตะวันตกหลายประเทศนั้นจะอนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธโจมตีเข้าไปยังแผ่นดินของรัสเซียได้แล้วก็ตามรวมถึงทางด้านสหรัฐอเมริกาแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของยูเครนก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ